เอารถไปลงร้านก่อนมา
กำนันต้อมมันมากับพวกขับรถฟอร์จูเนอร์ เป็นกำนันตำบลลำพญาอำเภอเมือง เข้ามาที่ร้าน แล้วก็มาด่าว่าไอ้เสกมึงมาคุยกับกูก่อนกูต้องการจะเคลียร์กับมึง
แล้ว ลุงตอบว่าอะไร
ผมก็ตอบว่าคุยเรื่องอะไร แล้วเขาก็บอกว่ามึงโกงกู จากนั้นกำนันต้อมก็ มากระชากผมเดินมาที่รถมากระชากประตูรถทุบกระจกรถ แล้วก็ถีบรถผม ชากประตูมาปุ๊บแล้วก็มาด่าผมในรถว่าไอ้ มึงลงมาคุยกับกูก่อน
แล้วมันต่อยจู
แล้วก็ต่อยผม
ชกเข้าที่ไหน
ต่อยข้างรถอะ
ลบเข้าที่ใบหน้า
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ครับ
มี
มีแผล
ข้างนี้กับข้างนี้ไง
ใช่ครับ แล้วก็เกิดการชุลมุนขึ้น
อ่า
แล้วก็ลงไปเถียงกัน เสร็จปุ๊บเถียงกันไปเถียงกันมาแฟนผมก็เดินมาห้าม แฟนผมเดินมาห้ามเสร็จปุ๊บ แฟนผมก็ถามว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทะเลาะกันแบบนี้เพื่ออะไร จะมาทำแบบนี้เพื่ออะไร
ทำไม ทำกันทำ
แล้วแฟนบอกว่าอะไร
หนูก็บอกว่าทำไม ถึงทำกันขนาดนี้
อ่า
ทำเพื่ออะไร มันก็ตบ
ตบยังไงทำไง
เต็มมืออ่ะไอ้มันหยิบอะไรดำๆอ่ะน่าจะเป็นคล้ายๆที่เขาพกหรือเปล่าเราไม่รู้อะนะแต่เขาหยิบขึ้นมาตบเข้าเบ้าเนี่ยเข้าเนี่ยแต่จังหวะหนูอ่ะ หันขยักอย่างเงี้ย มันก็เลยเข้าตรงช่วงเนี่ยสันโคนตรงนี้ถ้าไม่งั้นก็เต็มเข้าเบ้าหน้าทีนี้จากที่เขาตบอ่ะ หนูอ่ะก็ถามว่าเฮ้ยมึงตบกูทำไมมึงทำกูทำไมกูทำอะไรให้มึงมึงมาทำกูทีนี้
ผมก็เข้าไปห้าม
แฟนหนูเขาก็เข้ามาเขาก็แฟนหนูอ่ะตัวเตี้ยกว่าเขาแฟนหนูก็ผลักแฟนหนูก็พูดว่า
เข้ามาห้าม
เฮ้ยมึงตบเมียกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยมึงทำเมียกูทำไม ทีนี้มันก็บอกว่ามึงเป็นอะไรอ่ะไอ้ทำไมกูจะทำพวกมึงไม่ได้ไอ้ขี้โกงมันก็ว่าอย่างเงี้ยไอ้ขี้โกง
เดี๋ยวกูจะให้มึงอยู่นครปฐมกันไม่ได้
ไอ้หน้าอย่างมันก็ด่าหนูไอ้ พวกมึงมันแน่โอ้มันพูดจาหยาบคายทุกคำหนูก็เลยหนูอ่ะ
ก็เลยชวนกันขึ้นรถ
ก็เลยเชิญแฟนขึ้นรถเพื่อที่ว่าจะให้เหตุการณ์เนี้ยมันสงบสติอารมณ์เพื่อก็หลังเข้าอยู่ข้างในตกกัน20
ด้วย
กว่าคนคือลูกค้าเขาก็มองเขาก็ตกใจแล้วเราเป็นเจ้าของร้าน ทีนี้หนูก็เลยชวนแฟนขึ้นรถ มันก็ยังไม่จบ มันก็กระโดดถีบประตูรถ
โดนทีพี่
ถีบประตู ถีบพี่ด้วย คือพี่ลงมาตอน
ถีบเขาที่ไหน
ถีบเขาที่ สันหลัง
ข้างหน้านี่เลย
แล้วตอนนั้นที่เป็นไง
ก็กระเด็นครับ
ตอนนี้ก็อักเสบปวด
กระเด็นอักเสบแต่ว่าไม่ล้มแล้วผมก็
ใช่
วิ่งไล่ตามชุลมุนกันทะเลาะกันมันก็วิ่งหนีเลย
ใช่ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ